เด็นที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืนกันเลยก็คือการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งลดมากกว่าคาดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบหก ปีธนาคารกลางสหรัฐไม่เคยลดมากถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ปรากฏว่าได้เจอเจอกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าการบอกว่าอย่างนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอิสระนะครับ นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้พูดถึงเรื่องนี้ในงาน บี โอ ที Symposium สองพันยี่สิบสี่ นะครับถึงกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยแรงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาบอกว่าการลงตรงนี้ถือว่าเป็นระดับที่ลงมาไม่น้อยนะฮะแต่เป็นระดับที่ตลาดก็รับรู้แล้วก็ถือว่าน่าจะเห็นเป็นระดับหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าถามว่าการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติอเมริกานี่นะครับมีผลต่อการที่ส่งแรงกดดันมาและต้องการให้คณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติต้องลงดอกเบี้ยด้วยไหมผู้ว่าแบงก์ชาติบ้านเราก็บอกว่าเฟดลงดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยนั้นแรงกดดันต่อคณะกรรมการในบ้านเราก็มีอยู่แล้วเพราะถือเป็นตัวแปรหนึ่งที่คณะกรรมการนโยบายนั้นต้องพิจารณาในการกำกับหรือว่ากำหนดดอกเบี้ยนะครับสำหรับการดำเนินนโยบายการเงินของไทยนั้นแบงก์ชาติยังคงเน้นปัจจัยภายในประเทศมาสามส่วนด้วยกันนะครับก็คืออย่างแรกขึ้นอยู่กับมุมมองทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจว่าเติบโตเข้าสู่ศักยภาพไทยของจริงหรือไม่เงินเฟ้อเข้ากรอบไหมและตัวที่สามก็คือเสถียรภาพด้านการเงินซึ่งเป็นตัวหลักที่แบงก์ชาติเขาติดตามมากที่สุดนะครับทีนี้พอดูสามปัจจัยเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นภาพอะไรที่ต่างกันที่เคยมองไว้ครับโดยเฉพาะภาพเศรษฐกิจไทยเงินเฟ้อเองก็ไม่ต่างกันที่เคยมองแต่ตัวที่ติดตามเป็นพิเศษก็คือเสถียรภาพด้านการเงินนะครับรวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงด้านความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นทำให้การปล่อยสินเชื่อชะลอตัวและเป็นวงกว้างมากขึ้นและก็มองว่าการที่คณะกรรมการนโยบายจะพิจารณาจากมุมมองตรงนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วนะครับทีนี้การลดดอกเบี้ยแล้วจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเป็นยังไงเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติก็บอกว่าหนี้ครัวเรือนปัจจุบันมีสองด้านมีทั้งหนี้เก่าแล้วก็หนี้ใหม่ถ้าลดดอกเบี้ยแล้วทำให้หนี้ลดลงบนภาระหนี้เก่าก็ทำให้ภาระดอกเบี้ยลดลงไปด้วยแต่อีกด้านที่ต้องพิจารณาใหม่ก็คือหนี้ใหม่ๆนี่แหละครับถ้าลดดอกเบี้ยแล้วทำให้สินเชื่อโตหนี้ในภาพรวมก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องก็ต้องชั่งน้ำหนักทั้งสองด้านนะครับเพราะสิ่งที่แบงก์ชาติไม่อยากเห็นก็คือว่าหนี้ต่อ จี ดี พี โตพุ่งต่อเนื่องโดยเฉพาะเสถียรภาพคงจะไม่เหมาะสมแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะไปเหยียบเบรกให้เร็วจนเกินไปครับผู้ว่าแบงก์ชาติก็ยังย้ำนะฮะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีอิสระในการดำเนินงานครับแม้ว่าการดำเนินนโยบายสวนทางกับวัฏจักรเศรษฐกิจแต่ถ้าขาดความเป็นอิสระอาจทำให้เสียหลักในการมองภาพรวมระยะยาวต่อไปนะครับ ลงหรือไม่ลง